สำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็น ช็อตของน้องม่อนทัศวชนรับบทเป็นเหนือฟ้านะครับ น้องเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เราก็ต้อง มีวิธีการกำกับน้องโดยที่จะไม่ใช้ความกดดัน ในการทำให้น้องแสดงให้ได้ เราจะใช้ความอิสระและฟรีสไตล์ในการให้น้องแสดงให้ได้ เป็นหลักนะครับ ซึ่งซึ่งสอง take แรกเนี่ยน้องร้องไห้ได้ละ เพราะว่าน้องทำอารมณ์มาก่อนหน้าจะถ่าย take ที่หนึ่งเนี่ยมาประมาณชั่วโมงหนึ่งละ แต่สอง take แรกก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าควัน ควันไม่เข้ามาในเฟรมนะฮะ เป็นควันแบบ handmade ก็เลยต้อง ไปทำกันใน take ที่สาม ซึ่ง take ที่สามเนี่ยควันเข้ามาในเฟรมละ take นี้เนี่ยน้องจะต้อง ร้องไห้ไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดร้องไห้จนกว่ากล้องจะเก็บภาพได้ครบทั้งสอง สองขนาดคือกว้างกับแคบ ตอนนี้เนี่ยเราต้องการจะได้ภาพภาพกว้าง ที่น้องร้องไห้ได้พร้อมกับมีควันเป็น foreground ให้ได้ก่อน ความยากของของช็อตนี้คือคือเราไม่ได้มี focus puller นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตากล้องจะต้องปรับโฟกัสเองทั้งปรับแบบ manual บางครั้งก็ใช้ auto focus เอา ซึ่งช็อตเนี่ย แสงค่อนข้างจะมีน้อย เพราะงั้นการการปรับโฟกัสให้เข้า จังหวะกับ compose ของภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากไปกันใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช็อตเนี่ยน้องม่อนจะต้องร้องไห้แบบ non stop เลย ตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าช็อตกว้าง น้องจะต้องร้องไห้ น้ำตาต้องไหล พร้อมกับควันเนี่ยได้หรือยัง ซึ่งตัวเนี่ยได้ไปแล้ว ต่อไปเราจะมาลุ้นกับ ภาพแคบนะครับ ภาพแคบก็เช่นเดียวกัน ต้องเห็นน้ำตาของน้องหยดหยดลงมา แล้วก็มีควันเข้ามาพอดี คือด้วยความที่น้องเป็นนักแสดงหน้าใหม่เนี่ยน้องน้องไม่สามารถที่จะ ถูกกำกับแบบ take หนึ่งไม่ผ่านอ่ะ cut ก่อนแล้วไป take สอง สองยังไม่ดี cut ก่อนไป take สาม take สามยังไม่ work cut ก่อนไป take สี่เนี่ยน้องยังทำไม่ได้ เพราะว่า ยังไม่มีประสบการณ์มากพอในการที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองในการ stop แล้วก็สตาร์ทใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการกำกับ take นี้เพื่อช่วยให้นักแสดงหน้าใหม่อย่างน้องม่อนผ่านไปได้ด้วยดีก็คือว่า Long take ครับ long take โดยการให้โอกาสน้องเนี่ยได้รู้สึกอินจริงๆมันคือการใช้เทคนิคทางการแสดงแบบ inside out นะครับ inside out คือการแสดงที่นักแสดงเนี่ยต้องรู้สึกอินจริงๆจากข้างในก่อน ถึงจะสามารถแสดงออกมาได้ ถึงจะให้ body มันตอบสนองความคิดของการเป็นตัวละครเนี่ยจากข้างในจริงๆได้ ซึ่งตัวเนี่ยน้อง น้องจะมีความถนัดเรื่องของการใช้เทคนิคการแสดงแบบนี้มากกว่า ถึงในตอนตัดต่อครับ เราจะใช้เสียงดังๆแวดๆของคุณแม่กับกับน้องน้องอัสเข้ามาเป็น insert ของเสียง insert กลบตรงนี้ครับ แต่เนื่องด้วยที่ต้องการความสมจริง อยากได้ยินเสียงไอของน้องจริงๆด้วย เสียงสำลักของน้องเนี่ยก็ต้องอัดเสียงจริงเข้าไป จึงไม่สามารถที่จะ brief หรือบิวน้อง ให้ร้องไห้ได้ แต่น้องจะเป็นที่จะต้องอินจริงๆ ซึ่งซึ่งพอในช่วงท้ายๆเนี่ยเราก็ได้ภาพแคบที่เหนือฟ้าเนี่ยร้องไห้ได้มาละนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันจบจบการถ่ายทำช็อตนี้ ซึ่งใช้เวลาถ่ายจริงเนี่ยน่าจะประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ก็ขอฝากการแสดงของน้องม่อนนักแสดงหน้าใหม่ด้วยนะครับ